สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่ระลึกหนึ่งร้อยปีนะครับของกรมยุทธศึกษานะครับทหารเรือนะครับผม นี่ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ เป็นเหรียญลักษณะเหรียญกลมนะครับด้านหน้าก็จะเห็นเฉพาะ ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่องค์ในรูปนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ อ๋อเรื่องพศนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นี่ต้องขออภัยนะครับ นี่ด้านหลังเป็นรูปสมอเรือนะครับอยู่ในวงเชือกนะครับ นี่ เราจะมาส่องรายละเอียดกันดูกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนี่จะกลมใหญ่คมเกือบ เต็มเหรียญเลยนะครับ นี่แล้วก็มีหลุมเมตตานะครับเป็นหลุมอยู่นะครับ นี่ใบหน้าค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ค่อนข้างจะหล่อเหลานะครับก็ผมนะครับ ผมปรากฏเป็นลอนนะครับไม่ได้ปรากฏเป็นเส้นนะครับ นี่เส้นผมเป็นลอนๆนะครับ นี่ส่วนพื้นเหรียญนะครับก็มีความเรียบตึงมากเลยนะครับ เนื้อเงินจะเป็นโลหะที่อ่อนนะครับ จะพบเห็นเส้นรัศมีนะครับจากขอบด้านข้างไปสู่ ใจกลางนะครับเป็นเส้นรัศมีเล็กๆๆนะครับ นี่ผิวพรรณเรียบตึงมากนะครับ ตกศรคมชัดเลยนะครับพลเรือเอกนะครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอนะครับพระองค์เจ้า อาภากรเกียรติวงศ์นะครับ นี่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ขอบข้างนะครับบนขอบของเนื้อเงินนี่ปรากฏเป็นวงเดือนเล็กๆๆทั่วขอบเลยนะครับด้านบนของขอบนะครับ นี่ นี่ด้านบนตรงนี้ก็เห็นนะครับคือเห็นทั่วเหรียญนะครับเป็นวงเดือนเล็กๆนะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ปัดหน่อยนะครับ นี่นะครับ เช็ดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ในด้านหลังนะครับเป็นรูปสมอเรือสามอันนะครับ เกี่ยวโยงกันในอยู่ในกองจักรนะครับแล้วก็มีลักษณะคล้ายเกลียวเชือกนะครับเป็นวงๆดูนะครับ นี่ พื้นผิวพรรณนะครับเรียบตึงมากนะครับ นี่เนื้อเงินจะปรากฏเส้นรัศมีชัดเจนนะครับวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางเหรียญนะครับ เนื่องด้วยการแรงกระแทกของปั๊มนะครับ นี่ นี่นะครับเรียบตึงมากครับ ตรงนี้จะปรากฏเป็นโค้ดนะครับนี่โค้ดตัวอุนะครับ ในส่วนของน้องเงินนะครับปรากฏโค้ดต่อโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ ที่ระลึกนะครับหนึ่งร้อยปีนะครับผม นี่กรม ยุทธศึกษานะครับ ทหารเรือนะครับนี่ตัวอักษรคมชัดมากนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะครับสามมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นี่ตัวในเกลียวเชือกนี่ก็เขียนว่าทหารเรือนะครับ นี่ด้านบนนี้ก็กรมยุทธศึกษานะครับ นี่เนื้อเงินจะปรากฏเส้นรัศมีสวยงามมากนะครับ วิ่งเข้าสู่พื้นเหรียญไอ้ศูนย์กลางเหรียญนะครับ นี่ส่วนเนื้อเงินนะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับขอบข้าง ขอบข้างเหรียญยุคใหม่ๆนี่จะก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ นี่ นี่ตรงนี้กินค่อนข้างสุดเลยนะครับ นี่แต่ก็ต้องพบเห็นรอยฉีกขาดนะครับบริเวณนี้นะจะมีรอยฉีกขาดแล้วก็รอยปั๊มให้เห็นนะครับ นี่ เนื้อเงินนะครับก็พบเจอน้อยนะครับในส่วนของเรื่องราคาเล่นหาก็ อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ นี่เหรียญออกแบบได้มีลักษณะที่สวยงามมากนะครับ น่าบูชาน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ